บุญธรรมนำโชคจ้า
บุญธรรม ครับผม
สวัสดีครับแม่
ค่ะ
ครับ
ได้ FC ทางบ้านนำเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC
แม่สิแยกล่างบนนี่ก่อน
แยกล่างบน
แม่มันขาพ่อใหญ่หั่นนะก็เลยบ่ทันได้ว่าได้เฮ็ดว่าสิมาเกลือเขาไก่จังสิแยกให้ว่ามันเพิ่นสิบ่มาไว้
ครับผม
เอาสดๆเลยแม่เนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่ร่วงไปแต่พุ่นละแต่มื้อเพิ่นมาลงพุ่นละ หาคนได้บัดนี้
ผมเจอตัวเป็นๆแม่พัก FC ถามหาหลายๆนะครับ
FC เจ้าของส่วนตัวเจ้าของนี่แหละมันหลายจนโทรศัพท์ตายเมื่อวานนี่ฝ่าวหลาย
โทรมาหลายบ่ครับ
แม่นค่ะผู้นั้นโทรมาผู้นี้โทรมาเอาคักๆแล้วลูกคักๆแล้วลูกอุ้ยแม่นี่จะวันนี้ค่ะ
นี่ละ พอเที่ยงว่าสิมาถามอยู่ว่า FC เพิ่นขอเบอร์โทรแม่สิให้เพิ่นบ่
อันพวกตัวส่วนตัวหันแบบว่าแม่ไปขายลอตเตอรี่เนาะมาโดด โทรมาจน ฝ่าวนำกระเจ้าหลายโทรศัพท์ตกน้ำสิได้ซื้อใหม่มื้อนี้แหละจ้ะ
โอ้เบอร์โทรที่ให้พอเที่ยงไปนั่นตกน้ำเลยแม่นบ่ครับผม
แม่นเพราะว่าแม่สิไปซื้อใหม่มื้อนี้นะจ้ะ
อืม
โอ้ครับ ตกน้ำซิมก็ใส่บ่ได้
กะซั่นก็รอเบอร์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่ได้แล้ว
ค่ะรอเบอร์ใหม่จ้ะเพราะว่าสิไปซื้อมื้อนี้แหละจ้ะ
ได้ยินจากปากแม่พักเองเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวกันเด้อค่ะ แยกล่างบนให้เนาะค่ะเนาะ
นี่ครับผม
วันที่16
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
กย เพราะว่าแม่ยากพ่อใหญ่นะบ่ทันได้แยกทั้งร้านนำจ้ะร้านหน่อย
คุณแม่เพิ่นก็เก่งเนาะประสาทสัมผัสเพิ่นหลายอย่างเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้เห็นบ่
มันลูกแต่ตี 4ผลเฮ็ดเวียกนำพ่อนำนั่น
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าได้เจตัง
จะว่าเฮ็ดเด็กเขาแน่บ่เขาแน่อย่าว่ากันเด้อว่า
เพิ่นปกติมันเข้าตรงๆเลยงวดที่แล้วเข้าตัวใด
เขาตรงเรื่อยๆอยู่หั่นล่ะจ้ะ
งวดที่แล้วเข้าตัวใด
เข้า 06กับ94
6
โอ
60694 ผมวงกลมให้
้
ถ้าแม่อยู่เงียบๆคนเดียวเฮ็ดคนเดียวบ่ได้ยุ่งกับไผ
เลย
บ่ได้ยุ่งกับพ่อกับหลานนี่
ค่ะ
ส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดดอกเด็ก
ค่ะ
อันนี้มันก็จะมียากนำ
อืม
เดี๋ยวก็พ่อก็แอวคือจังเด็กน้อยจ้ะ
ครับ
อ๋อก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าเนาะ
แม่พักว่าคันได้ไปหน้าทุ่งหน้านี่ไปนั่งสมาธินั่งหยังนี่บ่มีผาดได้ตัวเลขเพิ่น
ค่ะ
ก็ช่วงนี้มันก็เป็นวุ่นวายแน่เนาะเจตังแม่พักเองเพิ่น
ค่ะ
เทิงหลานเทิงอันนี้นะจ้ะเพราะว่าลูกมันก็ไปขายของเรียนเอาหลานแน่เอาพ่อแน่
ก็วุ่นวายแน่ ครับ นี่ครับแยกให้
เอาส่วนแต้มนำ ส่วนแต้มนี่ผาดบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่ามันเก่งกว่าหมู่989เพื่อเขาเลขหมุนอีกของจ้ะ
แต่ว่ามื้อวานเขาเที่ยวไปเบิ่งคอมเมนต์ FC ว่าเอ้าหาแม่พักคือบ่เห็นมาเห็นอยู่ช่องนี้ว่าซั่นเห็นอยู่ช่องสตาร์ดา Channel
หาฟันไปบนหนูเด้อจ้ะ
นะครับผม
ถ้าไผบ่มักเมื่อยสายวิ่งสายรูดหาเลยค่ะ
ค่ะ
บนอย่างเดียว
รูดห้าบนอย่างเดียว
อันนี้รัฐบาลไทยเฮาบ่ครับผม
ค่ะรัฐบาลไทยจ้ะ
รัฐบาลไทยนะครับผมวันที่ 16
ค่ะ รัฐบาลไทยนี่แหละ
ไผบ่เมื่อยแล่นให้แล่นหาเด้อครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะหาบนแม่คิดว่าได้เงินนะเพราะว่าหาร่องห
ค่ะ
กแม่สิตัดออกให้มันไปเป็นหลักร้อยนะจ๊ะ บัดนี้เลขล่างนี่มันสิวิ่งเก้าร่องแปด ลองไว้ซื้อดอกเนาะ
ครับ
คือแม่สิรูดเก่าเนี่ยนะ ล่างรูดเก่าก็จะมือหันแต่ว่าแม่บ่ให้เอาไว้หนาเด้ เก่าแม่ให้มันอยู่ถ่ายนะจะให้มันอยู่รักหน่วยจังซี่นะ
ครับ
09 19อิหยังรูดลงมาเลยให้เก่าอยู่ถ่ายล่างสินะ
เก่าอยู่หลักหน่วย
แม่น ปกตินี่ สูตรแม่ดีนี่ หานี่สิปักหลักวนลงมาเลย บ่ให้กลับสิได้เงินหั้นนะคือจังบางหัน
ครับผม
แต่ว่าแม่พากันมากส่วนตัวคือ05แม่ก็ได้มัก05
แม่ให้จักชุดครับสองตัว
สองตัวมันสูตรเดียวนี่แล้วค่ะมันสิซื้อไปหยังหลายตัวเถอะ
บอกครับ โอ้ครับขึ้นมาแขนครับครับ
แขนเนี่ยวะ
แต่ว่าก็สิเอาสามตัวให้นำจ้ะ
สามตัวมีจักชุดแม่
ก็ถ้าบ่อยากเอาให้แม่พักหมุนให้ก็เอาสูตรเดียวไปโหลด
ครับ อืมครับ
แต่ว่าเขียนเต็มๆไว้นะคะ
หางเดียว
ตัวแม่พักมักจังวง
เอาสูตรเต็มนำบ่ค่ะ
เน้นๆก็ได้เอาเต็มเลยค่ะ
เอาเต็มมาเลยเนาะ
เต็มค่ะ
FC เพิ่นอยากเบิ่งเต็ม
เต็มนะแม่จังสิแยกออกให้เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะจังแยก
จ้า
โอ้ถูก
ออก
มันจังแน่นอนว่า
ต้องเลย แม่นแม่
ค่ะ
คือเฮาเรียนการเฮ็ดเลขมานี่เฮาก็ต้องเฮ็ดสูตรเต็มก่อน
ค่ะให้ชุดเต็มก่อน
ค่ะ อันเมื่อนี้โชคดีนะคะเนาะแม่พักเพิ่นกะ
05กำลังสิมื้อหน้า
เฮ็ดให้สดๆเลยเจอตัวเพิ่นพร้อมนะคะ
ค่ะ
โทรศัพท์กับตกน้ำเมื่อคืนลูกค้าโทรมาหลายได้
งวดที่แล้วเข้าบนล่างนะคะเนาะ
ค่ะ
06 และ 94
จ้ะเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้ละเอียดอยู่ดอก
อันนี้
มันไปตรงกับทะเบียนรถได้เจตัง
โอ้ทะเบียนรถพร้อมบ่
อันนี้รถจอดอยู่หันจ้ะมาฝากเพิ่นไว้
6066เอา
ค่ะฮะ
หมุนเลนมันก็เข่าเลย
กระตรงทะเบียนรถลูกเคยนำจ้ะ
สามตัว
066 แม่นเข่าสามตัวล่ะครับ
สองคันตรงกัน เที่ยวก่อนก็สองคันตรงกันของลูกนำของแม่นำจ้ะ
สามตัวแตก ค่ะ
ของลูกก็28เที่ยวก่อนของแม่ก็28วันนี้ของลูกเคยก็
ค่ะ
60ของแม่ก็06ค่ะนะ
ว้า
ขนาดรถยังนำโชคนะครับแม่
ค่ะ รถอยู่จอดอยู่นี่ของลูกแน่ของลูกชายของลูกเคยแน่มันตรงกันเบิดเบิดหั่นนะจ้ะ
ครับ
ส่วนมากก็มีแต่เลขสูตรคิดคำนวณเป็นหลักบ่จ้ะแม่
แม่นค่ะเพราะว่า เด็กคำนวณแม่นี่แหละ คำนวณแล้วก็ประกอบความฝันนำ แม่เฮ็ดให้เต็มสูตรซะก่อน
งวดนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าวิ่ง5เป็นหลักนะคะ เน้นบนนะคะ
แม่นค่ะ ถ้าผู้ใดมีหลักร้อยเอามาใส่โดด050แม่ว่ามันเข้าละเด็กค่ะนะ
0550
แม่น
สิเป็นตัวเน้นนะคะเนาะ
แต่ว่าแม่หันมัก605โลดหันนะความหมายแม่หันนะ
สามตัวก็มี605นะคะ
จ้ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องทุก
59
ช่องทางทีมงานด้วยนะคะท่านผู้ชม
69
อืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืม
แชร์ไปแชร์ไปนะคะ
90 91 แม่เฮ็ดเต็มสูตรให้ซื่อๆเด้อนี่เด้อ
จ้าแม่
เพราะว่าแม่เรียนมาแนวนี้มันก็ต้องเฮ็ดเต็มสูตรให้ของ เพิ่น
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มันจังสิจักตัดเด็กหั้นนะ
มาเที่ยงครับ
ค่ะ
ที่จริงแม่สิตัดออกตัดออกขีดออกมันเหลือตัวเดียวน่ะนะ
อืม
เอาแคนแคน
แม่หันบ่เอาสูตรตัดแม่สิเอาสูตรวงหันนะจ๊ะ
ครับ
เอาแล้วเด้อค่ะบัดนี้
ครับ
เลขสามตัวเอาปากกาแดงเนาะ
ครับ
605
เอาแอร์กดให้ได้นะ
สามตัว 605
นี่ตัวแม่มั่นใจนี่
ครับ
กดเลย
แม่มาตัดวินสองตัวเอาแมนบ่ครับสามตัวนี่
แม่บ่เว้นแล้วแม่สำหรับแม่ผักนี่แม่ผักก็เอาโหลดนี่ล่ะเบิดแห้งก็มีแต่แค่กลับแบบนี้เท่านั้นแหละจ้ะ
เอาตรงๆเลย 605 650
แม่นค่ะ
อืมครับ
หางเดียวเม็ดเดียวปกติแม่
แม่นค่ะ
แต่ว่าใครอยากได้ชุดเต็มมื้อนี้ก็สิเอาให้
แม่น
ค่ะ
แล้วแม่จังสิตัดออกให้
เติมเรื่องนะผมนะ
นี่ค่ะ
หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ ของแม่พักนะคะ
5005ซ้ำนี่ล่ะจ้ะแม่สิให้วนเม็ดเดียว
บนเม็ดเดียว 5005ป่ะแม่
ค่ะ คู่กันที่จริงแม่บ่กลับเดชเด้แต่ว่างวดนี้ แม่หัน ให้กลับเดชนี่ล่ะ ที่จริงแม่จะที่แรกนั้นแม่จะตั้ง 50650เลยหั้นนะ
เติมดวง
ค่ะ
แต่ว่าแม่มาคิดเบิ่งคักๆว่าแม่เคยวิ่งหากับหกมันเคยออก05นะว่าแม่ก็เลยใส่05
ค่ะ ตามสถิติบ่ค่ะแม่
แม่นค่ะ คือ09แม่ให้ล่างตัวเดียวนี่
จ้ะ
แม่มั่นใจล่าง09แต่ว่าอัน91นี่มันเป็นตัวกันซื่อๆนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าผู้อยากซื้อก็ซื้อจังซี่นะจ๊ะ
จ้ะแม่
51 59เท่านี้ละจะเป็นแต่สิ ตัวรองมัน
ครับ
รองบนว่าซั่นซะสามคู่นี่ล่ะ ชุดเต็มจ้ะ
ชุดเต็มบ่ครับนี่
แม่อ่านให้ฟังสักก่อนนะจ้ะ
อ่ะ ชุดเต็มครับ FC มาแล้ว
ชุดเต็ม
ชุดเต็มวันที่ 16กันยายนเด้อจ้ะ
ค่ะแม่
วิ่งหาร่องหกบนจ้ะแต่ว่าเน้นไปที่หาจ้ะ มี05 06 51 61 56 66 54 64 59 69
ค่ะ
91 90 89 01
ค่ะ
99 09ข้างล่างวิ่งเก้าร่องแปดฟันไปที่เก้าจ้ะ
ค่ะ
09เม็ดเดียวค่ะข้างล่าง
ล่าง
09 เม็ดเดียว
ค่ะข้างล่าง 09 เม็ดเดียวค่ะวง050เพราะว่าแม่พัก
09เม็ดเดียว
ตามที่จริงแม่พักก็ว่าจะบ่ให้กลับจะว่าสิฟันไปที่ 605เด้อจ้ะแต่ว่า แม่นเป็นจังไดล่ะที่จริงแม่ว่าสิตั้งราคาไปเลยจังซี่นะ
ค่ะ
คือแบบว่าสายเบี่ยงสายรูดเฮาสิรูดหา
ค่ะ
เอ้าถ้าไผมีตัวดีหามาใส่หากับแม่ภัคนี่จ้ะ
ไปมีตัวดีเอามาใส่กับหาแม่ภัค
แม่นค่ะทุกท่านทุกอาจารย์ได้หลายท่านเนาะจ้ะเนาะคือแม่ภัคนี่คือให้หาบน
ค่ะ
เอา ถ้ามีตัวดีก็เอามาจับใส่นี่จ้ะถ้าบ่มั่นใจที่แม่ภัคจับให้นะจ้ะ
ค่ะค่ะแม่
ข้างล่างก็ติดเก่าเลยค่ะใส่เก่าเลย
เม็ดเดียว
แม่นค่ะ09เม็ดเดียว
ครับ
ข้างล่าง 09 เม็ดเดียว
ข้างบน 5005 แม่ยังเน้นตัวเดิมอยู่จ้ะ
ครับคุณแม่
คันตัวรองก็คือ51 59ไปจังสีนะ
ครับ
บนนะจ้ะ
ครับ
แค่นี้ล่ะแม่ว่า
ครับ
อ่ะ คือสิได้เงินอยู่ดอกคือ
ถ้าตัวกันก็จะเป็น51กับ59อะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืมครับ
ตัวกัน 51กับ 59แค่นี้ละจ้ะ
มั่นใจนะคะท่านผู้ชม
แล้วแม่เฮ็ดสูตรตัด
เป็นตัวเลขของแม่ภัคนะคะ
เฮ็ดคัดเน้นให้
ครับ
อ่ะชุดเน้นบัดนี้แม่
แบบ มันจังบ่ได้ยาก
เอาแบบเน้นๆเลยบอกค่ะบัดนี้
ถ้าเบิ่งชุดเน้นครับผม
ค่ะ สูตรเอาเงินโดดนะจ๊ะ
ชุดเอาเงินชุดเน้นบ่ครับนี่แม่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผม เอาสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะชุดเน้น
กันยายน น้าน้องไปลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหน่อยสิ นี่ได้ปั่นซีเก่าเดี๋ยวก่อนนี่
บอกครับร้านหมูครับ
คนหน่อยนี่ วันนี้เพื่อนว่าเท่าไรว่าเจ็ดเก่าบอก
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้ตัว
ต้นน้อยนี่บ่ครับบอกว่า 79
แม่น
ชุดเน้นนะคะชุดคัดพิเศษนะคะ
ครับผม บ่เทื่อง
สุดคัดพิเศษจ้ะ คัดเน้นให้ล่างตัวเดียวบนตัวเดียวนี่นะคะ อ้าวซ้ายเบี่ยงซ้ายโดดจ้ะ เก่าตัวเดิมแต่ว่าเก่าอยู่รักหน่วยเด้อค่ะ มันจักรักหน่วยอยู่บ่
อืมครับ
คือ09 79อีหยังประมาณนั้นสินะจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเด้อ
09
ค่ะ
คือตัวนี้แม่สิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้อนี่เด้อ ถ้าผู้ใดบ่จักรักหน่วยอะนะ
ค่ะ
แม่สิรูดลงมาให้แบบคือจังบางหันนะ แต่ว่าแม่เอาตัวเดียวหั่นน่ะ มันเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะ
โอ้แสดงว่าสายรูดนะครับนี่เนาะ
แม่นค่ะต้องเอาเก่า
อืม
อ๋อ
มาใส่ถ่ายถ้าเอามาใส่หน้าแม่ว่ามันบ่ได้เงินนะเดี๋ยวนี้
อ่ะสายรูดก็รูดแล้วนะครับเด้อ
อ๋อเพิ่นเขียนให้เบิ่งซื่อๆว่าผู้ใดรูดบ่เป็น
จะเขียนให้เบิ่งซื่อๆนะจ๊ะ
หูดหูดหูดพี่น้อง
แค่นี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ภัคมักตัวเดียวแค่นี้ล่ะ
จะเป็น9ชุดนะครับเนาะ
คือเก่า
ก็ลงตัวที่0990
แม่น
ครับ
ได้หลายตัวนี่เอา09ตัวเดียวหั่นนะความหมายน่ะนะ
ครับ
บัดนี้คือหลักหานี่ ที่จริงสูตรแม่ดีมันจะหาเป็นหลักสิบเด้ เด็กหลักนี่ แต่ว่าแม่ภัคเป็นหยังคือมัก05ตัวเดียวนี่นะความหมาย
ค่ะ
คือตัวหานี่ก็ให้รู้ลงมาคือจังซี่ถ้าผู้ใดอันนี้ให้เป็นถ่ายแต่ว่าอัน แม่ภัคคือมา05ตัวเดียวนี่ล่ะ บ่ให้หลายตัวดอก อันได้ตัวเปลืองนั่น
ล่างนี่วิ่งยังก่อนแม่เล็กวิ่งเล็กรูด
วิ่งเก้าจ้ะ
ลองยัง
ล่องแปดจ้ะ
วิ่งเด่น9รอง8นะครับ
แมน เลขบนนี่คือวิ่งหาล่องหก
อ่ะก็จะได้เป็นสูตรนะครับ
ล่างนี่เก้าล่องแปด แต่ว่าวงกลมที่เก้าแม่พักมักเก้า เพราะว่าเก้ามันส่วนหลายตำแหน่งนะจะขอเหลือเก้า เอาซ้ำนี่ก็พอนะแม่ว่า
เป็นแคนนะครับเนาะ
ไปเอาหลายมันเปลืองเงินตัว
ใครที่อยู่ในไลฟ์สดรอตัวเลขก่อน
ครับแม่นอยู่ครับแม่ครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะแม่ว่า
นะคะ กำลังเขียนตัวเลขให้อยู่
แม่ก็ยังสิเน้นตัวเดิมตัวเก่านั่นน่ะ แต่ว่าไผอยากเอาสูตรเต็มก็จังเอาหั่นนะ
บน 0550 ค่ะ ล่าง 0990 นะคะ
ตัวรองจังไปเอาอยู่สูตรเต็มเด้อค่ะเพราะว่าแม่ใหายซ้ำนี่ล่ะ
ล่างเน้นเลขวิ่งคือเลข 9
เอาบอก FC ก็ได้แม่ตัวรอง
3 ตัว 650
ค่ะ
แม่บอกเอาเลขลงเขียนกันเลยครับสำหรับตัวรองนะครับตัวกัน
เพราะว่าตัวรองตัวกันแม่สิบ่เขียนใส่เด้อค่ะนี่
650 แล้วก็ 605
ครับ เอาตัวชุดเน้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่คัดเอาแต่สูตรคัดเน้นค่ะบนล่าง
ครับ
ล่างให้ตัวเดียวนี่แหละค่ะมันจังบ่เปลืองเงินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่
09ตัวเดียวบ่ต้องกลับเด้อค่ะ
ครับ
ที่อันตัวบนนี่จังให้กลับ0550กลับกันซ้ำนี่แหละจ้ะ
ค่ะ
บนนี่ให้กลับนำแม่นบ่แม่
ข้างบน แม่นค่ะบนให้กลับตามที่จริงแม่พักก็คิดว่าตัวนี้ตัวเดียวว่าบ่ให้กลับมันเป็นจังไดล่ะมันออกไปตัวอื่น
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะรูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์สวัสดีค่ะ